นี่เป็นอาหารหมาที่ผมใส่นะครับ เพื่อนๆ ก็ใส่แบบนี้เลยนะครับ ดูไรแดง ชอบมากๆเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ เป็นซูกัสนะครับ ใส่ไปประมาณหนึ่งถ้วยนะครับ สองบ่อเลยครับ บ่อนู้นด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองทำดูนะครับเพื่อนๆ ผมว่า ไรแดงดูแตกตัวดีนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าพรุ่งนี้มาดูครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบผมแล้วนะครับ กับช่องนิวัฒน์เบต้าฟาร์ม วันนี้จะพาเพื่อนมาดูไรแดงสูตรอาหารหมากันนะครับ เป็นการใช้อาหารหมามา ผสมแทน อาหารปลาดุกนะครับ อาหารพวกอาหารปลาดุกอาหารลูกไก่นะครับ ผลตอบรับไรแดงก็บูมดีนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยลองทำลองไปทำดูนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู ตัวไรแดงที่เราทำด้วยอาหารหมากันนะครับ ก็ถือว่า มีการแตกตัวดีนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่า ใช้ได้ผลจริงครับ เดี๋ยวไปชมไรแดงกันเลยครับ นี่นะครับเพื่อนๆเป็นตัวไรแดงที่เราทำด้วยสูตรอาหารหมาซูกัสกันนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ บูมดีนะครับ แตกตัวดีนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ หรือว่า ยังไม่รู้ว่าใส่สูตรนี้ใส่อะไรบ้างนะครับ อยู่ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อนๆเข้าไปชมกันได้เลยนะครับสำหรับสูตรอาหารหมานะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ เพื่อนๆลองนำไปใช้ดู ลองไปปรับใช้ดูในฟาร์มนะครับเผื่อจะมีไรแดงให้ลูกลูกปลาของเราตลอด ให้กินตลอดนะครับ ถือว่าเป็น อีกสูตรที่ไรแดงบูมใช้ได้นะครับ เพื่อนๆ เห็นไหมครับ มันจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ อัตราไรแดงก็มีความหนาแน่นดีนะครับ ถือว่าเป็นหน้าที่ เป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับสูตรนี้ นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับ ถ้ายังไงอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้กับช่องนิวัฒน์เบต้าฟาร์มด้วยนะครับ สวัสดีครับ